หุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ A จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงาน ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้นะครับ ตราสารด้อยสิทธิ์นะครับเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อนับเป็นเงินกองทุนประเภทที่สองซึ่งมีข้อกำหนดให้ผู้ออกตราสารสามารถตัดเป็นหนี้ศูนย์ทั้งจำนวนหรือบางส่วนได้เมื่อทางการตัดสินใจจะเข้าช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ออกตราสาร ออกโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดเจ็ด นะครับซึ่งผู้ออกตราสารมีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนครบกำหนดออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนั่นเองนะครับ เปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ และ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับตราสารและร่างหนังสือชี้ชวนนะครับออกเสนอขายนะตราสารด้อยสิทธิ์เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อนับเป็นเงินกองทุนประเภทที่สองอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้า ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุตราสารนั่นเองนะครับ ตราสารมีมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทโดยออกเสนอขายจำนวนไม่เกิน สอง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน สองพัน ล้านบาทอันดับความน่าเชื่อถือตราสารโดยบริษัท ฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผู้ออกตราสารจะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารจากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุตราสารนั่นเอง เสนอขายกับผู้ลงทุนรายใหญ่หรือและหรือผู้ลงทุนสถาบันนะครับโดยผู้จัดการการจัดจำหน่ายตราสารธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนตราสารธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือตราสารนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งการจองซื้อนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง เรามาดูแฟลชชีตกันเล็กน้อยนะครับ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนะครับความเสี่ยงเสี่ยงอยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับในแปดอันดับความเสี่ยงนะครับคำเตือนตราสารเป็นตราสารด้อยสิทธิ์ที่ออกมานะครับออกเพื่อนับเป็นเงินกองทุนนะครับของธนาคารพาณิชย์ซึ่งสามารถรองรับผลขาดทุนของผู้ออกตราสารได้เมื่อผู้ออกตราสารมีผลการดำเนินงานไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้โดยสามารถตัดหนี้ตาม ตราสารหนี้ตราสารเป็นหนี้ศูนย์นะครับไม่ว่าทั้งจำนวนหรือบางส่วนได้เมื่อทางการตัดสินใจจะเข้าช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ออกตราสารและผู้ออกตราสารมีสิทธิ์ไถ่ถอนตราสารก่อนครบกำหนด ความเสี่ยงของผู้ออกตราสารนะครับความเสี่ยงด้านสภาพคล่องปัจจัยความเสี่ยงด้านสภาพคล่องที่สำคัญของธนาคารได้แก่โครงสร้างของแหล่งเงินทุนนะครับและการใช้ และการใช้ ไปของเงินทุนของธนาคารนะครับ การปรับตัวของธนาคารพาณิชย์เพื่อเพิ่มสัดส่วนฐานฐานลูกเงินฝากนะครับที่มีต้นทุนต่ำนะครับท่ามกลางสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ในสภาพระดับต่ำและเพื่อรองรับหลักเกณฑ์การดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับเพื่อรองรับสถานการณ์ด้านสภาพคล่องที่มีความรุนแรงนะครับและหลักเกณฑ์การดำรงแหล่งที่มาของเงินให้สอดคล้องกับการนำเงินไปใช้ ขอไปใช้ไปของเงินนะครับนอกจากนี้การดำเนินนโยบายทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับและธนาคารกลางของประเทศสำคัญทั่วโลกนะครับอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศและส่งผลต่อตลาดการเงินนะครับที่มีความผันผวนซึ่งอาจส่งผลต่อสภาพคล่องและต้นทุนในการจัดหาเงินทุนตามมาได้ ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย ในบัญชีเพื่อการเพื่อธนาคารเพื่อการธนาคารปัจจัยหลักสำหรับความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยได้แก่ภาวะทางเศรษฐกิจต่างๆอัตราเงินเฟ้อ และการดำเนินนโยบายทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารกลางของประเทศสำคัญทั่วโลกซึ่งอาจส่งผล โดยตรงนะครับต่อทิศทางระดับอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศและส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับมายังอัตราดอกเบี้ยนอกจากนี้การแข่งขันเพื่อเพิ่มรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดนั่นเองนะครับ
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ